จันโดทะโย การโผล่ขึ้นของดวงจันทร์นะครับ เราก็เริ่มต้นตั้งแต่ศัพท์เดิมนะครับ คือจันดะ บวกอุดโย ก็แยกพยัญชนะ ออกจากสระจัน แล้วก็ทอทหารจุดบวกอะ บวกอุดโย ด้วยสูตรนะครับปุปปะมะโททิตะมัสรังสเรนะวิโยชเยก็เพราะสระหลังเป็นนิมิตนะครับลบสระหน้าอะก็อยู่ข้างหน้าอยู่หน้าอุนะครับก็เป็นคนละวรรณะกันอะก็อวรรณะอุก็อุวรรณะนะครับจันทะ ทอทหารจุดนะครับบวกอะอะตัวนี้ถูกลบนะครับสลังอุนะครับเป็นคนละวรรณะกันด้วยสูตรสราสเรโลปังเมื่อลบสระหน้าแล้ววิการอุนะครับเป็นโอ จันทอทหารจุดนะครับอุเนี่ยถูกวิการ แล้วก็ใส่เครื่องหมายเป็นโอไว้นะครับแล้วก็ถ้าโยตรงนี้วิการอุเป็นโอนะครับด้วยสูตรนะครับกวจาสวรรณังลุตเตนะครับอ่าทีนี้ก็เอามารวมกันนะครับนำพยัญชนะทอทหารนะครับจุดประกอบกับโอนะครับกลายเป็นจันโด ดะโย ด้วยสูตรนะเยปรังยุตเต